สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมพามาดู บ้านเกิดเมืองนอนผมครับ พิกัดก็บ้านยางน้ำอ้อม ตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่กับทีมช่างคุณภาพครับ สั่งตรงมาจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ ระยะทางประมาณ 70 กิโลครับมา วันนี้ นั่นก็ได้แก่ทีม ช่างจาก ทีมงานสิงห์ดงคอนกรีตครับ นำทีมโดยเสียดง กับทีมช่างอีก 3 ชีวิต วันนี้มาทำ กำแพงรอบบ้านครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณแม่ของผมเอง นี่บ้านผมบ้านหลังเล็กๆ บังกะโลน้อยๆครับ พอได้ซุกหัวนอนครับ ตอนนี้ทีมช่างครับกำลัง วัดระดับอยู่ ลงมือกันแต่เช้าแล้ว กำแพงหรือว่ารั้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือน ที่ทำอยู่บ้านวุ้นเส้นนะครับ จะเป็นรั้วสำเร็จรูป หรือว่ากำแพงสำเร็จรูป ไม่ใช่สำเร็จรูปแบบเอามาวางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่แบบ ความสูง1เมตร20 เซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่แบบตั้งประกบกัน แล้วก็ เทปูนใส่ด้านใน นะครับ ทาน้ำมันเครื่องแล้วก็เทปูนใส่ด้านใน เวลามันแห้งก็แกะ แม่แบบออก มันก็จะเป็น แผงกำแพง แบบไม่ต้องก่ออิฐ ไม่ต้องฉาบปูนนะครับ แบบหนึ่งก็ ความยาวนะครับของแม่แบบเนี่ย2เมตร50ต่อแผง นี่ครับคุณยายมา นั่งควบคุมการแสดงครับ คุณยายวุ้น เห็นยังไม่ยาย หาไม่ยาย
หือ
เห็นยัง
คุมงานอยู่เนาะ
คุมงานสิ
เอามึงนี่บ่ได้บ่เสีย
ส่วนหินทรายนี้นะครับ เสียปอนครับล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อ จากอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์ครับเป็นคน บรรทุกมาส่ง เสียปอนนี่เรียกใช้บริการได้ตลอด เดี๋ยวหมดเกาะ2กองนี้ก็จะเรียกใช้บริการอีกครับ ก็มารอดู มารอติดตามตอนต่อไปนะครับว่า หน้าตาจะออกมายังไง ให้กำลังใจทีมงานสิงห์ดงคอนกรีตครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ